เปิดตัวแอปพลิเคชันไทยใส่ใจสุขภาพเพื่อให้คนไทยปรับปรุงพฤติกรรมและเสริมสร้างค่านิยมการรับประทานอาหารที่ถูกวิธี มาดูเคล็ดลับของคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่ยาวนานที่สุดถึง 9 ปี และพบกับเรื่องราวความประทับใจระหว่างคนกับสัตว์ของคุณตาวัย 109 ปีชาวออสเตรเลียถักเสื้อไหมพรมช่วยเหลือนกเพนกวินในเกาะฟิลิป
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกคนในครอบครัวกับ Family News Today เช่นเคยนะครับ5โมงเย็น1ชั่วโมงเต็มหลังจากนี้มาติดตามข่าวสารกันวันนี้ตรงกับวันจันทร์แล้วครับ16 กุมภาพันธ์ 2558 ผ่านพ้นวันแห่งความรักมาอย่างเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อยไหม
ดีฮะ
ราบรื่น เติมความรักให้คนที่บ้านเรียบร้อยนะคะวันนี้ก็ใกล้ถึงช่วงตรุษจีนจะมีคำเตือนและก็คำแนะนำรวมไปถึงความเคลื่อนไหวก่อนที่จะถึงตรุษจีนกันหลายเรื่องเลยนะคะเริ่มต้นกันถึง
<laughs> ครับ เรียบร้อยครับ ครับ
เรื่องของการที่ผู้บริโภคเตรียมที่จะซื้อหาของไหว้ของอะไรต่างๆเนี่ยนะคะตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รณรงค์ให้ผู้บริโภคนั้นเลือกซื้อสิ่งของที่ปลอดภัยโดยให้สังเกตเครื่องหมายคิวแล้วก็เขียงที่สะอาดนะคะนายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าเทศกาลตรุษจีนของทุกปีเนี่ยชาวไทยเชื้อสายจีนจะจับจ่ายเนื้อหมูเป็ดไก่ไข่มาเป็นส่วนประกอบในพิธีไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษแต่เนื่องจากปีนี้ ในประเทศไทยเรามีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็นอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์เจ็บป่วยได้ง่ายถ้าหากว่ามีเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่หวังผลประโยชน์ไม่สนใจว่าสัตว์ที่จะนำมาชำแหละขายในช่วงนี้นั้นเจ็บป่วยหรือไม่นั้นผู้บริโภคก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์จึงได้จัดกิจกรรมมุ่งมั่นรวมใจเนื้อหมูเป็ดไก่ไข่ปลอดภัยรับเทศกาลตรุษจีนเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนผู้บริโภครับรู้ข้อมูลข่าวสารและสามารถไปจับจ่ายสินค้าปศุสัตว์ที่ปลอดภัยได้มาตรฐานรับรองการผลิตจากกรมปศุสัตว์นะคะเพราะว่าทางกรมเนี่ยจะควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตตั้งแต่ระดับฟาร์มเลี้ยงสัตว์โรงฆ่าสัตว์จนถึงสถานที่จำหน่ายแล้วก็ดูไปถึงระบบการเคลื่อนย้ายสัตว์ด้วย จึงขอเตือนประชาชนนะคะว่าให้เลือกซื้อเนื้อหมูเป็ดไก่และไข่จากสถานที่จำหน่ายที่น่าเชื่อถือผ่านการรับรองของกรมปศุสัตว์เท่านั้นถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเจ้าไหนผ่านการรับรองหรือไม่ ทางกรมบอกว่าให้สังเกตตราสัญลักษณ์ที่หน้าสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์สะอาดเขียงสะอาดหรือเนื้อสัตว์อนามัยที่มีตราสัญลักษณ์ Q สังเกตเป็นโลโก้แบบที่เห็นหน้าจอนี้นะคะคือเป็นตัว Q ปัจจุบันกรมปศุสัตว์ได้รับรองฟาร์มมาตรฐานจำนวน 9,000 ฟาร์มด้วยกันค่ะมีโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับใบอนุญาต 1,874 แห่งและรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์สะอาด 4,000 แห่งกระจายไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเลยนะคะกรมก็มีการควบคุมกำกับทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่ฟาร์มมาตรฐานได้รับการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปีละ2ครั้งในการควบคุมดูแลแล้วก็ดูตั้งแต่ฟาร์มไปจนถึงปลายทางก่อนถึงมือผู้บริโภคค่ะ
ครับนอกเหนือจากหมูเป็ดไก่ปลาที่คนจีนส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษแล้วนะครับพี่หนิงยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นของสำคัญไม่แพ้กันที่นิยมนำมาใช้ไหว้เจ้าก็คือขนมเข่งขนมเทียน
ค่ะ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่เกาะสมุยไม่ใช่แต่เฉพาะมีจำหน่ายเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีสอนการทำขนมเข่งขนมเทียนให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับได้เอาไปทำกันเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของคนจีนอีกด้วยนะครับอยู่ที่ศาลเจ้ากวนอูนะครับซึ่งทางประธานศาลเจ้านะครับได้มีการสอนทำขนมเข่งให้กับคนที่สนใจเรียนและคนที่มาสอนก็คือชื่อว่าคุณยายหนูแย้มจันผ่องนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้อายุ 79 ปีแล้วเกือบ 80 แล้วนะครับแต่ยังแข็งแรงก็มาสอนแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีและก็วัฒนธรรมที่ดีของชาวจีนโพ้นทะเลนะครับการสอนทำขนมเที่ยวนี้นะครับถือว่าเป็นการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษที่เป็นคนจีนที่อพยพมาจากไหหลำประเทศจีนนะครับเดินทางด้วยเรือสำเภารุ่นอากงอาม่านะฮะหลังจากนั้นก็มาที่เกาะสมุยทำมาหากินกันจนกระทั่งหลายคนได้ดิบได้ดีส่งลูกหลานเรียนต่อเมืองนอกเมืองนากันได้อย่างสบายแต่ขนมเข่งขนมเทียนเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมการกินอย่างหนึ่งที่มีการข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่ประเทศไทยด้วยเหมือนกันแต่ทุกวันนี้การทำจริงๆแบบต้นตำรับเดิมเนี่ยค่อยๆหายไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะรื้อฟื้นวัฒนธรรมเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญคนที่เรียกว่าสืบทอดเรื่องนี้มาโดยตรงอย่างคุณยายหนูแย้มจันผ่องเนี่ยมาสืบทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเรื่องนี้ก็จะได้ไม่หายไปนะครับ
ค่ะ เป็นสูตรต้นตำรับ
ใช่
ชาวจีนพ้นทะเลนะคะนอกจากขนมเทียนขนมเข่งแล้วเนี่ยนะคะก็มีขนมอีกชนิดหนึ่งที่
ครับ
คนไทยเชื้อสายจีนรวมไปถึงคนทั่วไปตอนนี้ก็ชอบรับประทานมากแล้วก็จะขายดีช่วงตรุษจีนด้วยก็คือขนมเปี๊ยะ
ครับ
ค่ะจะพาไปสำรวจราคาขนมเปี๊ยะกันนะคะที่จังหวัด หลายๆจังหวัดนะคะโดยเฉพาะที่พิษณุโลกค่ะราคาขนมเปี๊ยะที่ผู้สื่อข่าวไปสำรวจมาพบว่ายังคง ราคาเดิมอยู่ไม่ขยับนะคะไปดูกันที่ร้านจำหน่ายขนมที่ชื่อว่าบ้านขนมไทยในตลาดร่วมใจค่ะช่วงนี้ขนมเปี๊ยะเป็นหนึ่งที่ขนมนำไปไหว้ขอขมาบรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะเพราะว่ามีความเชื่อว่าเป็นขนมที่มีความเป็นสิริมงคลปีนี้ทางร้านยังไม่มีการปรับขึ้นราคานะคะเพื่อจะให้คนไทยเชื้อสายจีนได้สามารถซื้อไปในราคากันเองช่วงเทศกาลมงคลแบบนี้ค่ะขนาดที่มีวางจำหน่ายทั่วไปมีทั้ง3ปอนด์200บาทนะคะ1ปอนด์100บาทขนาดกลาง40บาทแล้วก็ขนาดเล็กๆหน่อยก็ 15-20 บาทก็มีทั้งไส้ถั่วไส้ไข่เค็มไส้ฟักไข่เค็มถั่วฟัก ไข่เค็มแยกกันก็มีนะคะซึ่งในขณะที่ มีผู้คนมาเลือกซื้อของเนี่ยนะคะไปสำรวจราคาก็พบว่าทุกคนก็ยังคงจับจ่ายกันเป็นตามปกติเพราะว่าไม่แพง
ครับปีนี้วันจ่ายตรงกับวันพรุ่งนี้นะครับ 17 กุมภาพันธ์ก่อนที่จะถึงวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวในวันพุธและวันพฤหัสบดีนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าพอถึงวันไหว้ในวันพุธเนี่ยหลายคนนอกจากไหว้ที่บ้านเสร็จเรียบร้อยก็ทั้งไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่เสร็จแล้วก็จะไปไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองปีนี้เช่นเคยก็ต้องเตือนกันนะครับว่าระวังเรื่องของควันธูปเพราะว่าไปแต่ละที่เนี่ยนะครับก็จะมีคนไปไหว้เจ้ากันเยอะมากๆสิ่งที่เขากังวลใจกันก็คือพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ทั้งในวัดแล้วก็ตามศาลเจ้าต้องระวังเพราะว่าการสูดควันจากธูปไปมากๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ในระยะยาวนะครับนี่เป็นคำเตือนมาจากทางคุณหมอพีรพงษ์สายเชื้อรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการมลพิษจากควันธูปของวัดเล่งเน่ยยี่นะครับคือจุดนี้นะครับช่วงตรุษจีนไม่ต้องพูดถึงเลยคนไปไหว้เจ้ากันเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็ไปดูไปตรวจเหมือนกับเช่นทุกปีว่าในปีนี้มีการเตรียมพร้อมเรื่องของอาคารสถานที่มีการระบายอากาศดีเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าคนที่ได้รับควันธูปเข้าไปจำนวนมากๆแล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลานานๆอาจจะทำให้เกิดอาการแสบตาแสบจมูกและอาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้นะฮะซึ่งทางด้านคุณหมอพีรพงศ์บอกว่ากลุ่มเสี่ยงก็คืออย่างที่บอกไปเป็นพระภิกษุสงฆ์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ภายในศาสนสถานแห่งนั้นแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้คือบางศาลเจ้าบางวัดนะครับพี่หนิงเขาจะไม่ให้จุดธูปภายในอาคารภายในโบสถ์ภายในวิหาร
ค่ะ ควันขโมงเลย ภายในศาล
เพราะว่ามันจะเป็นที่ที่ค่อนข้างปิด
มันตลบอบอวนอยู่ในนั้นนะ
อากาศไม่ถ่ายเทตรงนี้เป็นอันตรายมากนะครับหรือบางที่เนี่ยนะครับก็จะใช้ธูปแบบไร้ควันแต่ทุกวันนี้ยังไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะฮะจากการสุ่มตรวจศาสนสถาน3แห่งนะครับก็พบว่าทุกแห่งมีปริมาณฝุ่นละอองในอากาศเกินกว่าค่ามาตรฐานโดยเฉพาะฝุ่นละอองที่มีขนาดไม่เกิน10ไมครอนสูงกว่าค่ามาตรฐานหลายต่อหลายเท่าขณะเดียวกันยังไปพบสารไซลีนที่มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางอีกด้วยเพราะฉะนั้นสูดมากไปไม่ดีแน่นอนนะครับ
ค่ะ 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 ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในศาลเจ้าแล้วก็ยังใช้ธูปกันแบบโบราณเนี่ยน่าจะใส่หน้ากากอนามัยก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ศาลก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงให้อากาศถ่ายเทด้วยนะคะ
ครับ
มาดูอีกเรื่องนึงน่าสนใจมากๆสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.เขาจัดแข่งขันทักษะการขับรถพยาบาลค่ะให้ได้มาตรฐานเพราะว่าคือแต่เดิมเนี่ยก็มีการรับคนที่ทั้งมีจิตอาสาแล้วก็คนที่มาทำเป็นอาชีพเนี่ยขับรถพยาบาลซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะคะแต่ปรากฏว่าหลายๆ
ฮะ
ครั้งการขับเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าจะต้องทำเวลา เอาคนป่วยฉุกเฉินไปถึงโรงพยาบาลให้ได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยนะคะบางทีก็เลี่ยงไม่ได้ที่ประสบอุบัติเหตุก็เลยมีการจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาทักษะของผู้ที่ขับรถพยาบาลนั่นเองค่ะผู้เข้าแข่งขันก็เป็นตัวแทนมาจากโรงพยาบาลและอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆทั่วประเทศกว่า100คนทั้งหมด16ทีมค่ะแข่งขันแบบผ่านด่านทดสอบทั้งหมด16ฐานที่เกี่ยวข้องกับการปฐมพยาบาลการขับขี่อย่างปลอดภัยปรับทัศนคติและทักษะที่จำเป็นต่อการขับรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินทั้งหมดโดยเป็นการทดสอบและก็ทำแบบฝึกต่อหน้ากรรมการผู้เชี่ยวชาญจากสพช.แต่ละฐานก็จะเก็บคะแนนแล้วก็ให้ความรู้ผู้เข้าแข่งขันไปพร้อมๆกันนะคะนายแพทย์อนุชาเศรษฐเสถียรเลขาธิการสพช.บอกว่าการแข่งขันจัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อเป็นการยกระดับความปลอดภัยของรถพยาบาลทั่วประเทศหลังพบว่าในปีที่ผ่านมามีรถพยาบาลและรถฉุกเฉินในระบบประสบอุบัติเหตุถึง61ครั้งมีผู้บาดเจ็บกว่า130รายเสียชีวิตด้วยนะคะมีผู้เสียชีวิต19คนด้วยกันสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการที่คนขับรถพยาบาล สภาพรถสภาพถนนแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันคือสาเหตุเนี่ยจะบ่งชี้ไปว่าเป็นความบกพร่องผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะเพราะว่ารถพยาบาลปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเขาก็รณรงค์ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นรถฉุกเฉินเห็นรถพยาบาลเนี่ยไล่หลังมาเนี่ยต้องทำยังไงคุณเจก
ต้องหลบ
ต้องหลบชิดซ้ายชิดซ้ายช่วยกันเลยนะคะไม่ใช่แค่คันเดียวที่อยู่ข้างหน้ารถฉุกเฉินนะคะ
ชิดซ้าย ครับ
ทั้งแนวเลยค่ะเพราะได้ยินเสียงหวอให้ช่วยกันตบเข้าเลนซ้ายแล้วเขาจะได้ผ่านไปนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความปลอดภัยแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่อย่างนั้นบางทีรถมันก็ติดจอแจแล้วเขาก็รีบนะคะสพช.บอกว่าจะเร่งเดินหน้าจัดอบรมการขับรถพยาบาลให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศแล้วก็สร้างมาตรฐานจัดทำใบอนุญาตขับรถพยาบาลไม่ใช่แค่ว่าคนมาขับแล้วก็แค่มีใบขับขี่มาขับได้ต้องสอบเหมือนกับว่ามีการควบคุมมาตรฐานของคนขับรถพยาบาลและรถฉุกเฉินขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วย
ครับคือขับเร็วแต่ว่าต้องขับให้ปลอดภัยให้ถึงที่หมายด้วยนะครับเพราะว่าทุกนาทีมีความหมายต่อชีวิตของผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ประสบเหตุนะฮะจากคนที่ขับรถพยาบาลคราวนี้มาดูคนขับเครื่องบินกันบ้าง
ปลอดภัย ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของนักบินแล้วก็แถมด้วยแอร์โฮสเตสซึ่งหลายๆคนที่ทำอาชีพนี้ครับพี่หนิง อาจจะมีอาชีพอื่นหรือว่าอาจจะจบด้านอื่นมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
หลายๆคนนะครับจบแพทย์มา
ค่ะ
อีกจำนวนไม่น้อยจบพยาบาลมาเพราะฉะนั้น
หรือเคยทำงานอย่างนั้นมาก่อน
ถูกต้องนอกเหนือจากการขับเครื่องบินนอกเหนือจากการให้บริการผู้โดยสารบนเครื่องบินแล้วนะครับคนที่จบด้านแพทย์และพยาบาลมาจำนวนไม่น้อยนะครับทุ่มเทเวลาว่างของตัวเองไปช่วยเหลือเด็กไปช่วยเหลือผู้สูงอายุแล้วก็ทำกันมาหลายปีแล้วในหลายๆพื้นที่เราไปติดตามกิจกรรมดีๆที่เป็นกุศลนะครับจากรายงานพิเศษของผู้สื่อข่าวของเราคุณทิวากรด่านขุนทดครับ
การตรวจสุขภาพฟันและสาธิตการแปรงฟันให้กับเด็กๆเป็นหนึ่งในกิจกรรมของนักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทการบินไทยที่วันนี้ได้ใช้ความรู้ด้านทันตแพทย์และพยาบาลมาช่วยดูแลเด็กๆในโครงการแพทย์นักบินและนางฟ้าพยาบาลซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหล่านักบินและแอร์โฮสเตสที่จบการศึกษาด้านแพทย์และพยาบาลได้รวมตัวกันใช้เวลาว่างจากงานประจำร่วมทำงานเป็นแพทย์อาสา
ผมจบคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาครับแล้วก็มาสมัครเป็นนักบินของบริษัทการบินไทยครับ รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าเห็นเด็กๆแล้วก็มีประชาชนที่ยังขาดการเข้าถึงของบริการทันตสุขภาพนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาช่วยก็รู้สึกภูมิใจครับ
ก็คือเดิมทีเนี่ยก็คือเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์จบมาเป็นหมอเหมือนแบบเพื่อนๆหมอคนอื่นๆทั่วไป แต่ว่าทีนี้มันมีช่วงพลิกผันมีแบบเพื่อนๆแนะนำว่าแบบลองมาเป็นแอร์ดูไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยลองมาสมัครดูแล้วก็เกิดติดใจ คราวนี้ก็เลยพอมาทำสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบแบ่งเวลาพอได้ ก็เลยลองได้ทำทั้งสองอย่าง
โครงการนี้เกิดขึ้นมากว่า 5 ปีแล้ว ซึ่งการรวมตัวของคุณหมอนักบินและพยาบาลแอร์โฮสเตสยังสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทการบินไทยที่ต้องการดำเนินงานด้านธุรกิจควบคู่ไปกับงานบริการเพื่อสังคมและเป็นที่มาของการเกิดหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนและเด็กๆในถิ่นทุรกันดารที่ยังขาดการดูแลด้านสาธารณสุข
การบินไทยเนี่ยเรามีพนักงานนะครับเป็นทั้งแพทย์เป็นทั้งทันตแพทย์แล้วก็ พยาบาลนะครับแล้วเราก็มารวมตัวกันเพื่อจะทำประโยชน์เพื่อสังคมท่านผู้บริหารท่านให้ความสำคัญนะครับเราถึงได้เริ่มทำโครงการนี้นะครับออกมาช่วยชาวบ้านเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารเช่นนี้นะครับ
ในครั้งนี้คณะแพทย์ได้เดินทางไปให้บริการแก่นักเรียนและชาวบ้านกว่า 400 คนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการบินไทยอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว นอกจากการตรวจสุขภาพเบื้องต้นกับแพทย์อาสาเฉพาะทางกว่า100ชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายการตัดผมฟรีกับเหล่าอาสากลุ่มด็อกแท็กและที่สร้างสีสันในการออกพื้นที่ทุกครั้งหนีไม่พ้นรอยยิ้มและคราบน้ำตาของเด็กๆคือการขึ้นเก้าอี้ตรวจสุขภาพช่องปากและทำฟัน
เมื่อกี้เป็นไร
กลัว
หนูกลัวเหรอ เรากลัวป่ะจะตรวจฟันแล้วกลัวไหม
กลัวครับ
กลัว
กลัวครับ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเสียวครับ
เสียวแล้วจะตรวจไหม
กลัวครับ
ตรวจใช่ไหม สู้เปล่า สู้ไหม
กลัวครับ
อ๋อโอเค
ที่ผ่านมาการบินไทยได้จัดกิจกรรมนี้ไปแล้ว 5 ครั้งประกอบด้วยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการบินไทย 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งคือที่ชุมชนบริเวณเขตบ้านดอนเมืองและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหินจังหวัดราชบุรี สมกฤตเปรมสุขสวัสดิ์ถ่ายภาพทิวากรด่านขุนทดทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
คนเราไม่จำเป็นจะต้องมีความสามารถด้านเดียวนะครับ ความรู้ประสบการณ์ที่เรามีอีกด้านหนึ่งยังสามารถไปช่วยคนอื่นได้อีกนะฮะ
ก็มีองค์กรที่ดีด้วยนะคะองค์กรมีกิจกรรมแบบนี้พนักงานก็ได้ใช้ความสามารถไปเกิดประโยชน์แก่สังคมนะคะอีกเรื่องนึงค่ะมาเป็นเรื่องใกล้ๆตัวบ้างถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารอะไรเข้าไปในแต่ละวันและเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนั้นน่ะมีคุณค่าทางโภชนาการขนาดไหนนะคะหรือว่าการออกกำลังกายที่ทำอยู่เนี่ยเหมาะสมกับตัวเราเองมากน้อยขนาดไหนตอนนี้มีแอปพลิเคชันมาเป็นตัวช่วยให้คุณผู้ชมนะคะสามารถตรวจสอบได้จากแอปพลิเคชัน
ครับ
Foodie Eat นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันไทยๆใส่ใจสุขภาพค่ะแอปพลิเคชันดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.โดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลคณะกรรมการอาหารและยากรมอนามัยร่วมกันจัดทำขึ้นเป็นเครื่องมือให้คนไทยช่วยปรับปรุงพฤติกรรมและเสริมสร้างค่านิยมในการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายอย่างถูกต้องค่ะการทำงานของแอปพลิเคชันนี้นะคะเขาบอกว่าใช้งานง่ายแค่โหลดแอปที่ชื่อว่า Foodie Eat ลงบนมือถือทั้งระบบ iOS หรือ Android นะคะซึ่งสามารถบันทึกพฤติกรรมการรับประทานอาหารคำนวณค่าพลังงานที่เผาผลาญจากการออกกำลังกายและคำแนะนำการดูแลสุขภาพผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ระบบจะเรียนรู้พฤติกรรมโดยอัตโนมัติค่ะจุดเด่นก็คือการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลคุณค่าทางโภชนาการอาหารไทยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างเช่นคุณค่าพลังงานคาร์โบไฮเดรตไขมันโซเดียมวิตามินเกลือแร่ของผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปที่พร้อมบริโภคทันที 24 ประเภท เช่นสมมติคุณผู้ชมไปซื้อขนมขบเคี้ยวมา ชนิดหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะคะแล้วเข้ามาตรวจสอบกับในแอปนี้ได้เลยว่าสิ่งที่เรารับประทานนั้นน่ะมันมีส่วนผสมอะไรมีคุณค่ามากน้อยขนาดไหนนะคะอาหารกึ่งสำเร็จรูปก็มีอาหารแช่แข็งผลิตภัณฑ์จากนมเครื่องดื่มก็มีเบ็ดเสร็จรวมแล้วที่มีฐานข้อมูลอยู่เนี่ยนะคะประมาณ 3,000 ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑล ข้อสังเกตนะคะก็คือให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่มีบาร์โค้ดสามารถสแกนรับข้อมูลดังกล่าวได้เลยยิ่งไปกว่านั้นการออกกำลังกายนั้นนะคะสสส.ก็นำเทรนด์สุขภาพใหม่ๆเช่นลดพุงลดโรคอาหารเพื่อสุขภาพกิจกรรมทางกายมาใส่ไว้ในฐานข้อมูลเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงาน จากฐานข้อมูลการโหลดแอปเพื่อใช้งานจริงนี้นะคะมีผู้เข้าไปใช้งานมากกว่า 400,000 ครั้งแล้วเห็นได้ชัดว่าปัจจุบันประชาชนใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแต่ด้วยปัญหาสภาพสังคมที่ต้องแข่งกับเวลาในหลายด้านทำให้แอปพลิเคชันนี้ล่ะค่ะเกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้รักสุขภาพลองไปฟังเสียงของนักวิจัยในโครงการนี้ค่ะ
เป็นสำหรับ คนวัยทำงานนะตอนนี้ก็คือเหมือนกับเรานั่งโต๊ะทำงานเยอะอะค่ะไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายคราวนี้พออายุมากขึ้นก็สุขภาพก็จะเริ่มแย่ลงเราก็เลยอยากจะมีแอปพลิเคชันอะไรที่ช่วยแบบเป็นแนวทางให้เรา ดูว่าที่เรากินไปเนี่ยจริงๆเราต้องออกกำลังกายขนาดไหนถึงจะเผาผลาญสิ่งที่เรากินก็คือ จะเป็นแนวทางที่ดูแลสุขภาพของตัวเอง ของในทีมนักวิจัยด้วยค่ะ
เราเห็นหน้าแอปนะคะ คือถ้าเกิดว่าเขียนข้างบนมันเหมือนจะอ่าน foodie eat นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพอแยกแล้วกลายเป็น food I eat นะคะ
I eat
ก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไป
ครับคือไม่ใช่ว่าให้กินแล้วไปออกกำลังกายทีหลัง <laughs> แต่ว่าต้องระมัดระวังตั้งแต่แรกคือต้องดูว่าของที่เราจะรับประทานเข้าไปเนี่ยต้องใช้เวลาเผาผลาญแค่ไหนจะได้ทานแบบระวังมากขึ้นนะฮะช่วงหน้าครับไม่ต้องระวังกันอีกต่อไปนะครับคือสามารถที่จะให้นมแม่กันได้เต็มที่เลยเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพลังรักนมแม่มีตัวอย่างของแม่ลูกคู่หนึ่งเขาให้นมแม่กันมานานถึง9ปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
เป็นยังไงกลับมาครับ
ค่ะ